Bomb, and it's all ours.
ปาในยามจำเป็น แล้วคุณก๊อตรู้ได้ไงว่าจะ drop ระเบิดวะ
ไอ้ก็ยิงยิงไปเลยแต่มันก็ drop ไปไง
ระเบิดนี้มันมันมันยังไงนะมันโยนใส่ปะ
โยนไว้ที่พื้นเลยระเบิดโคตรกว้าง
แล้วมันจะห้าวิอะไรนะมันจะระเบิดตู้ม มันไม่โดน
แตกไม่แตกลดหนึ่ง
เฮ้ยแดงป่ะโอ
แดง
้เจ้าสิ่งนี้ที่เรารออุ้ย
บล็อกคอร์สเอ้ยดี
พี่เชนพี่ power what the fuck
The skies are alive with bolts of change.
เอาว่า โอ้
Keep moving!
โหกระสุนมึงจะให้อะไรเยอะขนาดนั้น
เดี๋ยวบอสโผล่ไหม
ยังไม่ยิงทั้งนัดเลยมึงให้กูเยอะแล้ว อ้าว
เนี่ยอยู่อยู่แค่แถวๆนี้ไว้ก่อน
โอ้ยเอ้า
Check your aim, Al. It's scurry as loud as drum.
มัน
อย่าเปลี่ยนเป็นบอสปุ๊บ
หาแล้ว ไม่ทันอ้อมันกลายเป็นตัวเล็ก
เปลี่ยนเป็นควาย <laughs>
ไปหัวเราะเลยวะ
Goddess Carillion.
ไม่ใช่แล้วต้องใช้กิมมอให้มอกิมข้ามอะ
เอาเลยวะ
เปิดแล้วเปิดก็เลย
A warpfire thrower. We need to kill it.
ต้องปีน
มันก็ปามอกิมไปก่อน
ใช้ใช้หม้อกินก็ได้อันเนี้ย
โอเค
มันโหดมันโหด
ผมพยายามฆ่า special อยู่
Shield Shatter Generate Mighty โอ้ยเฮียไม่เห็น
โอ้
Well done. The reward is yours.
เปมันเกิด ไม่หยุดว่ะ
เอ้ยดุบเว้ยดุบได้ดุบเหมือนกัน
โอ้ มอนมาเก่ง หายแล้วพี่เอ๋ยเอาไฟฟ้าไปทิ้งก่อนนะ เฮ้ย โอ้ยเดี๋ยวมัน ไอ้กลายร่างเป็นตัวเหี้ยอะไรมึงหมดเลยเนี่ย โอ้ผมเล่นไปจากไหน
ไปเราไปในห้องถัดไปดิ
มัน มันต้องดันเข้าไปอ่ะ
Rattling gun! Body! You sure you just got me?
อุ้ยแกมมิ่งอ๋อโอ้โหเยอะมากเลยว่ะ
โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
Need help! Stay put out!
แป๊บนึง ทิ้งทิ้งไอ้นี่ก่อน
ยังเก่งนำกัน
ระวังนะหลบดีๆนะ เก่งเก่งกินยา
ฮิวฮิวให้คุณ
Pyromancer than healer.
โอ้โห ฮิวทีเดียวเต็มสองร้อยแสดงว่ามีหัวใจเขียวเหรอ
เฮ้ย
โอ้ แบบ <laughs>
คนฆ่าฟูมนี่
คน คนไข้คนไข้ฟื้นฟูได้อย่างรวดเร็วมาก
ไม่มีกระสุนว่ะ
นี่ก็
เราไปเร็วๆเลยก็ได้ไม่มีหีบแล้วนะ
ผมไม่มีกระสุน
อ๋อมีดาบแดง
เหลือแค่สามนัดเองอ่ะ
ลงหัวมอนลงหัว
เฮ้ยโดนลากโดนลาก
อ้าวอีก โอ้
ทุบซะ
พุ่งตามมาแล้วพุ่งตามมาแล้วโอ้ยเหี้ยอะไรวะโอ้ยสเปรย์เยอะมากเลยเหี้ย
ไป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 ขยับไปข้างหน้า
Little chance of this peace lasting. The rat.
โอ้สเปรย์มันมาไม่หยุดเลยวะ
ไปไปไปเฮ้ยกระสุนกูแล้ว
เลือดมีแค่ร้อยเดียว ชิบ
ไม่ใช่หืมเกือบ
อยู่อยู่ด้วยกันหน่อยอย่าอย่าอย่าแยกกันเยอะนะ เดี๋ยวตายอีกรอรอหน่อย สี่คนอะ
When I have a taste for mindless slaughter, who'd have thought?
อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันอย่าอย่านำไป
ฮะ อ๋อมันเกิดหลังผมเหรอ มอกิม
ถือเองถือเองไหนไหนมองกินไหน เอาเก่งอ่ะ เออเก่ง เห็นบอสก็แค่โยนอ่ะไม่มีอะไรเลย
Hear the gas rat. Not bad one, eh? You must truly hate them.
ผ่าละ เอาผ่าเข้าอยู่แล้ว
อย่านะ
โอ้ หมอกิม ได้เลย
อะไรมาแล้วเหรอ
อ้าวยาฟรี
ยา ยาเต็มเลยนะ
Slaanesh is a curse upon us all. He more than any feasts on false hope.
ตีบวกแดงอีกแล้ว
No. Blessings of Shallya!
เอาเท่าไหร่แล้วกัน มาสายฟ้า อุ้ยอะไรวะ มันกระสุนผมหมดนะ
มึง เป้าบานอ่ะ
ถอยมาถอย
เฮ้ยมอกิมมอกิมอยู่ตรงนี้ว่าใครยังไม่โดดลงไปบ้าง
ยังยังยัง เก่งกับไปเอาก็ได้เก่ง มีเป็นธนูยิง
ยิงธนูให้หน่อยยิงไม่ถึง
โอ้ย ผมก็ไม่มีธนูแล้วฮะ
ลองสายฟ้าลองสายฟ้า ดู
สุดหมดอ่ะ
ไปเลยวิ่งไปเลยก็ได้ จบด่านแล้ว
จบบิวดัน
บาร์กสกินเนี่ยโอ้โห
การกระสุน อีกแล้ว เดี๋ยวขอเก็บกระสุนบ้าง
มาถึงด่านสุดท้ายสักที
โดนลัด
ไม่เป็นไรยิงเร็ว
Master, you will trouble us no more. The gunner is slain. There's a backstabber scampering.
มอกิน
โคตรขัดกันเองนะเปิร์ก
โคตรฟูมอกินสามคน บอสนี่คือสลายเลยนะ
จะเจอบอสแลมพาร์ดก็
แต่ถ้าบอส พอแรมพาร์ทก็จะมันนะ มอร์กินไม่น่าช่วยอะไรเท่าไหร่
แลมพาร์ดชิลชัตเตอร์รีเลนเลต
มอกินก็ใช้ไม่ได้อะกลับเป็นแรมพาร์ด
ตัวนั้นนี่ถ้า
ระเบิดมันถือเป็น
ไม่ได้
เลนนะฮะ
โอ้ตรงนี้แรมพาร์ดมาชนะได้ไงวะมี
มันก็เลยใช้ไม่ได้
กูคุณก๊อตไอ้เหี้ยแล้วแม่งชาร์จซารีน่าก็นับไม่ได้
ถ้าเจอทีก็มันเลย
คือเหลือมึงคนเดียวเลยนะ
วิ่งวนนะ มีคุณเก่งไงคุณเก่งคุณเคลียร์
ถ้ามีแรมพาร์ดมันนี่คือเหลือคุณเก่งคนเดียวเลยแล้วล่ะ
ผมไม่รู้มั้ง บัฟไปตัวผมนี่คือแม่งโคตรขัดกันเองทุกอย่าง เอาเอาเลือดเลือดเลือดมา
Double the discipline! As I thought.
แดงหมดแล้ว
Well, darlings,
นั่นไงหมด ไฟฟ้าอยู่
one last effort.
The dwarf fortitude.
วิน
อุ้ย
อ้าว ไม่รู้ว่ามันเหลือเยอะมาก
ไป
มีเหลืออีกอันนึง
ยาเขียวก็ดีกินเร็วดี
อยู่ด้วยกัน
ตานี้แม่งบูนโคตรเยอะ
แต่อยู่กลางเชือก
บูนไร้สาระ
มัน มันสเกเว่นบ้างไหม
Be ready, darlings. Something's coming.
กิดแมนก่อน มาละ มันใครกลายเป็นตัวแปลกไหม บายเกียร์ฝูงโหดนะ
Really, Wizard? You think setting me on fire?
เฮ้ยเอามอร์กริมดรอปลูก ใช้สักลูกมั้ง รอสเปรย์มาหน่อยผมปานะเฮ้ยกิริตมามาละปาละ เอ้าปาแล้วไม่เสียคนสู้ระเบิด ไปลูกไปลูก โอเค
มันปาได้รัวๆอย่างนี้เลยเหรอ
เมื่อกี้ผมไม่ได้ไง ผมใช้มันมีผมเอามี perk อะไรปาระเบิดแล้วไม่เสียมีโอกาสไม่เสียระเบิดไง <laughs> มันติดขึ้นมา
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เปลี่ยนละ ใจบล็อกคอร์ส stamina
โอ้
เอาไว้ลากเลย
เออเฟิร์สอยู่เหมือนกัน
โอ้เชี่ยโอ้โหมันสร้างผมมาตอนไหน
เยอะ
โอ้
อยู่อยู่แถวแถวที่แรนเจอร์มองเห็นก็ได้จะได้ช่วยยิง เคลียร์เคลียร์ฝูง ยิงสเปซได้ ล้อมผมอะ ยิง
เกมแม่งมันขึ้นมาข้างหลังได้นี่เอง
The blur of strengthened limbs and blood fountain.
Sight to warm my cockles with it.
สายฟ้า
ไอ้เชี่ยตีเองเจ็บเองไอ้เหี้ย
สแกน special อยู่
On we go. Plenty more to kill. Healing draught over here.
เอาเมื่อกี้มันเต็มกันหมด เมื่อกี้เต็มกันหมดเลยเหรออ๋อยังไม่ได้
บอสมึงตายแน่ถ้ามึงไม่แลมพาดมา
ไม่เห็นไม่ได้เก็บ
โทษโทษ
ตุนจะหมดป่ะ
I will not run from the blubber
เจ็บ ไอ้สัส พวกตายสองนะ อ้าย ตัวดีตัวดี ดีเลยกระสุน drop พอดีอยากได้พอดี ที่ไหนวะอ๋อนั่นไง โอ้
You don't honestly
ยาเหลือปะ
they've given up.
โอเคเปิดเลย
เก็บ เก็บเลยเนาะ
พอหน่อย มอกิบอะเนี่ยมอกรีมอีกลูกนึงวิน
ไหน ได้ได้ สวย
ออกสองลูกเลยทำไมมันมีสองลูกวะ
มีธรรมดาลูกหนึ่ง
อ๋อ อ๋อเป็นเลขหนึ่งสองสามเลยใช่ อยู่ขวาก็ได้เฟิร์ส
อยู่อยู่ตรงนั้นแหละอยู่ล้อมผมไว้นะง่ายกว่า
ตรงนี้ตรงนี้ไม่ดีเพราะว่าไอ้แพลตฟอร์มด้านหลังมันจะ
อ๋อ
ล้อมผมไว้นะเอาตรงไหน
เกิดตัว special
อ๋อโอเคโอเคตรงนี้ก็ได้ไปไปไปแถวนี้ก็ได้
Aim like a goblin.
ตรงไหนตรงนี้เหรอ ตรงนี้นะ
ฝั่งนู้นฝั่งนู้น ฝั่งเดิม
Ah, จะตีก็เจ็บไปโอ้เกมกาก
ไอ้นั่นมา
เนี่ยทอมาตอนไหน
แลมผ่านหรือไม่ผ่านอ่ะไม่แลมผ่านยัดเลยพี่น้อง
มันไม่กระตุกกันเลยกันมั้ย กิมมอไปก่อนเลย
ตุ้ม
โอ้ยเชี่ยเอาโดนชน สวยโอ้โห
นี่เน่วัว
เอามอกิมมาเอามอกิมมาเดี๋ยวผมโยนเอง
ผมต้อง
ผมต้องก๊อปไปดิ
อ๋อต้องก๊อปเอาไม่เป็นไร
ใครใครมีโยนฟรีนะ
ผมผมมีผมมี
เออ
ล้อมล้อม Ranger ไว้ทางไหนวะหน่อย
มันมานะตัวนึง มาแล้วนะ
มอกิมโยน
ไม่มีไม่มี บายไปแล้ว อยู่ใต้ตีนบอสโอ้ยตีเองเจ็บเอง
อ่ะอีกลูกหนึ่ง
ไม่ต้องมาไอ้นี่ตายแล้ว
อ่ะก๊อปก๊อปมากินก๊อปมากินมาให้แล้ว
ป่าแม่งเลย
เดี๋ยวผมโยนก็ได้เดี๋ยวผมโยนก็ได้ เอา
อ่ะ เอา เอาระเบิดให้คุณวินแล้วนะ
อืม
มีตังค์ drop ด้วยว่าแต่พออ๋อบอสตาย
บอสตายหมดแล้วก็ผ่านแล้ว ดูซีอุดเข้าไปเล่นคนเดียวเนอะ บังได้ทั้งลายเลย ไม่มีที่อะไรผ่านมา
ผมเคลียร์หอด
ไฟสายฟ้า
armor เต็มเลย
โอ้โหชนะก็ชนะแบบขาดลอยแบบสุดๆเกิน
มอกริม
The gods will now hear you.
ไอ้เหี้ย หมอคิมนี่
Approach the altar.
โคตรโกง
If you can't shoot straight, One Eye, don't bother.
อ๋อแสดงว่าทุกครั้งที่ผมได้ไอ้ double shot นี่แปลว่าเราจะจะแพ้สินะ
อืม ดวงดีเกินไป
double shot ตามมาด้วย Rampart ไอ้เหี้ย
ได้นอนสักที
<laughs>
บอส Rampart นี่เป็นอะไรที่โหดเหี้ยมที่สุดละ
ถ้ามีเกลียวไหน
ก็ไม่มีตัวเฮียอะไรแม่งรูดบอสแรงเท่าเป็น Ranger Veteran หรือวะ ไม่ใช่ไอตัวเนี่ย
ทำลายตัวเองไปสองพัน
แคปอะ
damage <laughs> คุณก่อน
อุ้ย
ชอบโดนตีข้างหลัง
ปกติ damage แม่งโคตรเวอร์ตัวเนี้ยถ้าทีมล้อมมันอะ ปกติเราไม่เคยชนะ damage บอสเลย
อ๋อเออใช่ ไม่มีอะไรเฮี้ยกับเบอร์เกอร์อีกแล้วเล่นเล่น
ปืนใหญ่แม่งโคตรปืนใหญ่แม่ง damage หนักเกิน
โดน เล่นตัวเลแล้วได้ไอ้เฮี้ยนั่นคือจบเลยแม่งทำเฮี้ยอะไรไม่ได้เลยต้องต้อง
ได้เลยแม่งก็แปดหมื่น
ต้องยอมลดเลือดตัวเองไปเรื่อย
ก็สมควรแล้วต้องโดนเยอะสมควร
ๆยังดีนะแบบ <laughs> ดุบยาแล้วก็อะไรสักอย่างช่วยไป
แล้วก่อน โป่งอย่างเดียว โอ้ตายหมดเลย
ยังพอเล่นได้อยู่
อันนี้มันต้องเน้น direct hit เนี่ย เออก่อนแล้วมันเอ็ม
บึ้ม
ตี บอสตัวนี้
นี่มันอาจจะผ่านอีกรอบหนึ่งนะผมไม่โยน
ก่อนก็ ตะโกนมายิงปิ้วตูมแบบตายหมดเลย อันนี้หลังเลยก็แบบเออแรง direct hit
มันเยอะขนาดที่ ulti เคลียร์ไม่หมดเลยเหรอ
เจอแลนด์นี่ปืนใหญ่โหดจริง
ปาไปแล้วมันไม่หมดมันก็เอาเลยนะ